ม็ดถั่วฝักยาวที่เราตากแห้งแล้วนะคะ พร้อมเก็บใส่ถุง
เก็บเลยไหม
เก็บเลยล่ะ ถั่วฝักยาวของเรา เก็บทำพันธุ์ได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ในการเลือก วิธีเก็บพันธุ์ถั่วฝักยาวของเราเราจะไม่ปล่อยให้ฝักถั่วแห้งคาต้นนะคะ เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูที่บอบบางต่อการเน่ามาก เราจะเก็บขึ้นไปแบบนี้เลือกฝักแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปผึ่งลมให้แห้ง นี่แบบนี้ใช้ได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว ลักษณะเลือกง่ายๆเลย เนี่ยจับเข้าไปแบบนี้มันจะนิ่มนะคะ เลือกง่ายๆเลยนะคะ จับเข้าไปแล้วจะนิ่ม นี่แบบนี้ยังไม่ได้แข็งนะคะ อันนี้เหมาะกับการกิน อันนี้ทำพันธุ์นะคะ แบบนี้เก็บเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้รุ่นนี้เอาไว้กินนะ พันธุ์ส่วนใหญ่ที่เราเลือกเก็บ เราจะเลือกเฉพาะออกตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นประมาณหน้าอกเรานะคะ ก็คือเราจะได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราขยันปรุงดินบำรุงต่อให้ยอดเดินต่อ เราก็จะได้เมล็ดถั่วที่สวยเหมือนกัน นี่ อันนี้นะคะ นี่แบบนี้ได้ เห็นไหมคะ มันจะต่างกันกับอันนี้ อันนี้คือพร้อมกิน อันนี้พร้อมเก็บเมล็ดพันธุ์ อาจจะมาเก็บกัน แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จะเก็บก็ถ้าไม่ได้ใช้กรรไกรก็บิดออกแบบนี้ อย่าให้ตรงนี้ขาดนะคะ ตรงนี้เป็นตาดอกใหม่ เดี๋ยวเขาจะออกมาอีก
ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้พยายามอย่าโดนนะคะ มันจะเป็นดอกอีก ตรงนี้ก็ได้แล้วนะ นี่คือเมล็ดพันธุ์ของเรา ต้องเก็บจากต้นที่ไม่เป็นโรคนะคะ ต้นที่เป็นโรคเราจะไม่เก็บ เพื่อเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ในรุ่นต่อไป เดี๋ยวเราจะไล่เก็บให้หมดเลยนะคะวันนี้ แล้วก็รุ่นพวกนี้ก็เก็บไว้กินค่ะ เก็บพันธุ์ได้แค่รุ่นแค่นี้แล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะมาก อันนี้วันที่2นะคะ ผึ่งลมไว้ ใส่กระด้งแบบนี้ผึ่งลมไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าแห้งเข้าแบบนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวก็จะแกะนะคะ แกะเมล็ดผึ่งอีก วันที่3แล้วนะคะ แดดที่สามารถตากเมล็ดพันธุ์ได้มีแค่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนบ่ายเราจะไม่ตากนะคะ เราจะไว้ในร่มแล้วก็ผึ่งลมเอา ไม่เอานะคะ แบบนี้ ไม่เอา ไม่เอา ดูสิ เราไปเก็บช้า เราไปเก็บเมล็ดพันธุ์ช้านะคะ แตกหมดเลย ฝักหนึ่ง 10 ฝักเมล็ด ได้แค่3 ไม่เอานะคะ ปกติเราจะตากให้แห้งแบบนี้นะคะ ซึ่งการแห้งแบบนี้มันต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องแห้งไวที่สุด ข้างในฝักค่ะ เขายังมีเนื้ออยู่แบบนี้ มันจะทำให้เมล็ดพันธุ์ขยายตัวเพื่อที่จะงอกนะคะ อันนี้เป็นรุ่นแรกที่เก็บมา ก็คือแห้ง แต่รุ่นหลังเนี่ยคือต้องรีบแกะออก เพราะว่าเป็นช่วงที่ฝนตก 4 วันติดเลยนะคะ ไม่มีแดด นี่ มันจะต่างกันนะคะ แต่ใช้ได้เหมือนกัน ขอแค่ตอนที่เราเก็บฝักขึ้นมาให้เป็นฝักที่แก่ แก่พร้อมที่ทำเมล็ดพันธุ์นะคะ บางครั้งฝักใหญ่นะคะ แต่ว่าเมล็ดด้านในจะเล็ก แบบนี้เราก็ไม่เอานะคะ เมล็ดเล็ก รีบ ไม่เอา เมล็ดแตกแบบนี้ แบบนี้เรียกเมล็ดปีกนะคะ ก็คือเขาเตรียมตัวที่จะออกรากแบบนี้นะคะ เขาจะไปสู่กระบวนการเป็นราก เราจะไม่เก็บตากทำพันธุ์นะคะ ถ้าเสียดายก็คือปลูกไปเลย แต่จะไม่เก็บตากทำพันธุ์นะคะ รอบนี้เมล็ดพันธุ์เสียหายเยอะนะคะ ถั่วฝักยาวหลายฝักอยู่นะคะ ที่เก็บขึ้นมาได้เมล็ดน้อย เพราะว่าเมล็ดเสียนะคะ เสียนี่คือไม่เอาเลยนะคะ เพราะว่าเราเก็บทำพันธุ์นะคะ เราจะปลูกรอบต่อไป เราต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ที่สวยสมบูรณ์จริงๆ เก็บเมล็ดพันธุ์จากต้นที่ไร้โรค ต้านทานโรค ฝักสวยด้วยนะคะ เราต้องเก็บที่ฝักสวย และทีนี้เราก็มาคัดเม็ดอีก อ้วนสมบูรณ์ เมล็ดพันธุ์เรารุ่นต่อไปก็จะได้ลูกที่สวย ลักษณะเมล็ดพันธุ์ที่คัดออกนะคะ เมล็ดปี อันนี้คือพร้อมจะมีรากนะคะ เอาออก เมล็ดเล็กลีบไม่สวย เอาออก ลักษณะเม็ดเท่านี้ พอแห้งแล้วเล็กกว่านี้อีกนะคะ เอาออกตาเป็นราอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ เมล็ดเป็นแผลนะคะ เกิดจากอยู่ในฝักนาน ฝักมีความชื้นนะคะ ก็ไม่เอาเหมือนกัน นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่ได้นะคะ อันนี้คือแกะออกจากฝักที่ชื้นนะคะ ก็จะได้ลักษณะเมล็ดแบบนี้ เดี๋ยวจะตากแดดเช้า2แดดนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าร่ม ผึ่งลมอีก 3-4 วันนะคะ จนกว่าเมล็ดจะแห้งนะคะ ส่วนอันนี้ได้จากฝักที่แห้งแล้ว เมล็ดแกะออกมาก็จะมีลักษณะแห้งแบบนี้นะคะ ต่างกัน ถ้าอากาศชื้นเกินและก็ไม่มีแดดต้องผึ่งพัดลมนะคะ ผึ่งพัดลมก็คอยกลับ นี่คือเม็ดถั่วฝักยาวที่เราตากแห้งแล้วนะคะ พร้อมเก็บใส่ถุง สิ่งที่เตรียมก็มีขวดโหล ถุงซิป แล้วก็ที่สำคัญมากก็คือป้ายชื่อนะคะ กับวันที่ที่เราบรรจุ เราจะได้จำได้ วิธีเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ให้ได้นานเป็นปีหรือหลายปีขึ้นไป แนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นชั้นด้านล่างสุดนะคะ ป้ายชื่อสำคัญมากนะคะ แล้วก็ระบุวันที่ที่เราบรรจุ เราจะได้จำได้ค่ะ เวลาเราเอาเมล็ดพันธุ์ออกมาใช้ ก็ใส่ขวดโหลไว้ด้วยนะคะ ป้องกันความชื้นอีกครั้งหนึ่ง